ครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับทางทุกๆช่องทางที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าจะมารีวิววันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็ได้มาถ่ายคลิปรีวิวให้แล้วสาเหตุที่ผมเลือกที่จะถ่ายคลิปนะครับ อย่างแรกเลยคือผมรู้สึกว่าการลดน้ำหนักทุกๆครั้งเนี่ยผมไปดูทั้งในตามพันทิปหรือว่าตามทุกที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีรูปตอน before แล้วก็ after ใช่ไหมครับถ้า before คือตอนที่เราอ้วนมากๆแล้วก็ตอนที่ลดน้ำหนักลงมาแล้วซึ่งผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะตอนช่วงแรกๆนะครับแต่ทีนี้ผมรู้สึกว่าการทำให้รูปดูผอมหรือว่าดูดีอ่ะ มันใครก็ทำได้ใช่ไหมครับด้วยคุณภาพของเทคโนโลยีสมัยนี้ต่างๆนะครับแล้วก็บวกกับการหามุมต่างๆนะครับผมเลยตัดสินใจว่า ถ้าในเมื่อเราผอมได้จริงๆจากการลดน้ำหนักจริงผมเลยอยากจะมาแชร์วิธีการแล้วก็วิธีคิดต่างๆนะครับโดยผ่านเป็นวิดีโอดีกว่าเพื่อจะได้ทุกคนจะได้เข้ามาฟังแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้น นะครับ อย่างแรกนะครับการลดน้ำหนักที่ผมจะพูดถึงวันนี้คือหลายๆคนรู้จักผมแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคือเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้หุ่นแบบนี้รูปร่างหน้าตาก็ไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมครับผมก็เคยหนักน้ำหนักมากที่สุดนะครับในชีวิตที่เคยชั่งก็คือ117กิโลกรัม ก็ถ้าเกิดใครได้เห็นรูปที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือรูปประมาณนั้นเลย นะครับก็ค่อนข้างจะแบบอ้วนมากคือจำความได้ผอมครั้งล่าสุดน่าจะเป็นสมัยอนุบาลผมมีรูปให้ดู อย่างนี้นะครับ <coughs> นี่จะเป็นรูปนะครับที่ผอมที่สุดในชีวิต สมัยก่อนนะครับนี่คือผอมที่สุดแล้วสมัยเรียนอยู่ มณีวัฒนาสมัยอนุบาลนะครับยังถือขวดนมเป็นเด็กกระโปโลคนหนึ่งครับแล้วก็วิวัฒนาการความอ้วนของผมเนี่ย ก็เริ่มมาเป็นตอนนี้แล้วแต่คุณต้องพยายามดูให้ชัดๆนิดนึงนะครับก็จะเริ่มมาเป็นเนี่ยเป็นลิงตีกลองนะครับก็คือจะเป็นคนนี้ นะครับมีนมมีอะไรครบถ้วนสมบูรณ์สำหรับผู้ชายอ้วนคนหนึ่ง นะครับนี่ก็ตอนสมัยอยู่ประถมนะครับเพื่อนๆมณีวัฒนาคงจำได้เนาะนะครับเคยเป็นลิงตีกลองมาก่อนสมัยอยู่ป .4 นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงแบบนะเริ่มผัดใบมาเรื่อยๆ อันนี้รู้สึกจะเป็นตอนก่อนอยู่บนเครื่องบินนะครับตอนไปมาเก๊านี้รู้สึกจะจบ ประมาณปวช 3นะครับผมเรียนที่จิตรลดานะครับอันนี้ก็หน้าตาก็โอเคครับพอจะเป็นเกาหลีได้บ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยจุดพีคล่าสุดที่อ้วนสุดๆนะครับอันนี้ก็คือแบบเนี่ยนะครับจะอ้วนประมาณอย่างนี้เลย นะครับคุณก็ลองเปรียบเทียบดูนะมันเป็น before after ที่แบบชัดเจนอยู่แล้วอะผมยืนพูดอยู่กับรูปนิ่งๆที่เนี่ยที่พวกคุณได้เห็นกันนะครับเนี่ยก็จะเป็นคนอ้วนประมาณอย่างนี้ นะครับหน้าตาจะมาอย่างนี้นี่มีเซ็ตผมนะครับมีความมั่นใจสูงนะครับสมัยก่อนถามเพื่อนๆดูได้นะครับเซ็ตผมอะไรแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะเป็นหุ่นที่น้ำหนักประมาณ117กิโลกรัมนะครับก็คือจะประมาณนี้ นะครับก็คือกางเกงล่าสุดเท่าตอนที่วัดนะครับตอนน้ำหนักมากสุดคือรู้สึกจะเขาวัดรอบเอวให้ผมอะ ประมาณ46นิ้ว นะครับก็สุดยอดเหมือนกันแล้วผมเป็นคนแบบเล่นดนตรีไง เพ้อคิดว่าเล่นดนตรีต้องใส่ขาเดฟใช่ไหมครับใส่แบบโอ้ล็อกเจาหูนู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยครับใส่ขาเดฟก็เป็นอย่างเงี้ยคุณดูออกไหมว่ามันเป็นขาเดฟใช่ไหมแทบจะดูไม่ออกเลยใช่ไหมครับคือมันเป็นเดฟที่ตลกมากแล้วผมก็แบบมั่นใจอ่ะคุณคิดภาพมาแล้วกัน ผมใส่อย่างเงี้ยเล่นดนตรีแล้วมันโนว่าตัวเองผอมคือสมัยก่อนผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะ คนอ้วนทุกคนอ่ะแม่งมีความคิดว่าแบบเรายังไม่อ้วนมากมั้ง พยายามมองกระจกใช่ไหมครับแล้วก็แบบเอียงซ้ายเอียงขวาหามุมจัดท่าทางต่างๆใช่ไหมครับก็คงไม่อ้วนเท่าไหร่หรอก แต่จริงๆแล้วบุคคลภายนอกเขามองเรานี่คือแบบอ้วนมากนะครับทีนี้เพราะอะไรผมถึงได้ ตัดสินใจลดน้ำหนักอย่างจริงจัง อย่างแรกครับคือผมเป็นคนชอบเตะฟุตบอลมากๆเป็นคนออกกำลังกายเตะบอลแบบที่สุดเลยคือแบบกีฬาฟุตบอลนี่เป็นกีฬาที่แบบชอบมากๆนะครับทีนี้มีอยู่วันนึงเนี่ยผมรู้สึกเล่นบอลไปแล้วมัน ร่างกายมันเหมือนมันวิ่งไม่ไหวนะครับปวดเข่านู่นนี่นั่นต่างๆผมเลยแบบไม่ได้แล้วรู้สึกอยากจะลดลงมาสักนิดนึงดีกว่า เพื่อให้มันแบบเตะฟุตบอลได้ง่ายขึ้นนะครับก็ ถ้าโดยสรุปง่ายคือเหมือนลดเพื่อสุขภาพตัวเอง นะครับก็ลดได้ประมาณ2อาทิตย์ครับน้ำหนักลงประมาณโลครึ่ง แต่ตอนนั้นคือผม คือแบบก็ใช้วิธีการอดข้าวเย็น อดข้าวเย็นนะครับแล้วก็เดินวิ่งอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วมันก็ทำไม่ได้ก็ปล่อยเวลาผ่านไปก็กินต่อไปเรื่อยๆอุดมสมบูรณ์ดีเหมือนเดิมจนสุดท้ายแล้ว มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมอยากลดอย่างจริงจัง มันอาจจะเป็นเรื่องตลกในสายตาคุณนะแต่สำหรับผมคือไม่รู้ดิมันทำให้ผมเปลี่ยนแปลงได้ผมหลงรักผู้หญิงหนึ่งคน นะครับคือผมรู้สึกชอบผู้หญิงคนหนึ่งผมเลยรู้สึกว่า ผู้หญิงสวยอ่ะ มันมักจะต้องคู่กับผู้ชายที่หล่อมันอาจจะเป็นความคิดที่ผิดในสมัยนี้นะครับแต่สมัยนั้นคือผมก็คิดไม่ได้หรอก ผู้หญิงสวยต้องคู่กับผู้ชายที่หล่อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังหุ่นใส่ขาเดฟรัดๆ L46 ก็คงจะไม่มีทางทำได้ไม่มีทางจีบติดแน่นอน แน่ๆนะเพราะคงไม่มาสนใจเราอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจลดน้ำหนักมีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็บวกกับตอนนั้นเนี่ย พูดกับตัวเองไว้ว่า ชีวิตเราไม่เคยผอมเลยนะ อยากจะลองดูสักครั้งว่าถ้าผอมแล้วมันจะเป็นยังไงหน้าตามจะเป็นยังไงวะ ไอสิ่งที่เรามโนไว้ในความคิดว่าถ้าเกิดกูผอมแล้วกูใส่กางเกงขาเดฟเล่นดนตรี แบบโอ้โหได้แบบทำในสิ่งที่อยากทำมันจะออกมาเป็นยังไงก็เลยตัดสินใจลดน้ำหนัก วิธีการมาเข้าถึงวิธีการนะครับวิธีการผมเลยตัดสินใจสมัครฟิตเนส Fitness First นะครับเริ่มแรกด้วยการเดินวิ่งต่างๆครับคือในเครื่องเล่นในฟิตเนสทั้งหมดก็คือมีเทรนเนอร์คอยดูแล คอยแบบจัดการให้ผมก็พอทีนี้ก็คุยกับพ่อคุยกับครอบครัวว่าพ่ออยากลดน้ำหนักอย่างจริงใจแล้วก็โชคดีครับที่พ่อสนับสนุนแล้วก็ ลองดูลองจ้างเทรนเนอร์ดูผมก็เลยทำการจ้างเทรนเนอร์ แล้วก็ไปได้รู้น้ำหนักจริงตัวเองจริงตอนนั้นไม่ใช่117ประมาณ110นิดๆนะประมาณ111 112ก็คือมันก็100กว่าอยู่ดีเป็นคนเกิน100นะครับก็เลย เริ่มจากการเข้าฟิตเนสนั่นคือจุดเริ่มต้นก้าวแรกนะครับของการลดน้ำหนัก ทีนี้ก็เลย เล่นฟิตเนสทีนี้จ้างเทรนเนอร์เสร็จปุ๊บเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราชอบผู้หญิงคนนี้แล้วเราจะแบบจะผอมเพื่อเขาให้ได้ เราจะแบบจะโหคือยังไงก็แบบจะต้องไปดูดีอ่ะคือจะต้องผอมหุ่นดีหน้าตาไม่ดีก็ช่าง นะครับ ท้ายแล้วก็เลยตั้งเป้าหมายก็คือวิธีการก็คือเทรนเนอร์ก็จับอย่างแรกเลยครับ ให้เราเดินให้เราวิ่งประมาณวันละคือเรียกว่าเป็น cardio หรือการ burn fat นะครับ ประมาณ1ชั่วโมงต่อวัน วันแรกผมจำได้เลย น้ำตานี่แทบไหลอ่ะคือแบบ มันเหนื่อยมากนะครับคนจากอ้วนๆมากๆแล้วแบบ ไม่เคยเรียกว่าไงไม่เคยออกกำลังกายแบบเขาเรียกว่าการออกกำลังกายจริงคือการเตะบอลปกติผมก็คือเป็นศูนย์หน้าผ้าเย็นอะศูนย์หน้าที่ยืนรอบอลอย่างเดียวนะครับ ทีนี้พอมาออกกำลังกายจริงรู้สึกแบบเหนื่อยมากเหนื่อยแล้วก็ล้าแล้วก็แบบท้อ มากๆแต่สุดท้าย มันก็แบบสู้เพราะเรามีเป้าหมายชัดเจนไงครับ ก็เลยสู้แล้วก็พยายามทำ ก็ลดลงมาช่วงแรกก็ลดลงมาแบบรวดเร็วมากครับเดือน2เดือนผมลดได้ มาแตะประมาณ90กว่า90กิโลกว่าตอนนั้นรู้สึกกำลังใจมันมาแล้วกำลังใจมันมาสุดท้ายเผลอไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อหนึ่ง คุณเชื่อไหมมันน้ำหนักกลับขึ้นมา2โลเทรนเนอร์ผมโหดมากๆนะครับเขาไม่ปล่อยไว้เลยนะ เขาให้ผมไป burn fat ต่อวันนั้นเป็นวันที่แบบผมรู้สึกแย่มากๆแบบโอ้โหกูกินไปแค่นี้ให้กูสักวันนึงไม่ได้เหรอวะ ก็ต้องกลับไปแบบวิ่งเป็นชั่วโมง เพื่อให้น้ำหนักลงมาก็สุดท้ายก็ต้องทำตามที่เทรนเนอร์บอก แล้วการกินนะครับก็กินพวกผลไม้เป็นหลักนะครับแล้วก็เนื้อสัตว์ที่มันไม่ติดมันกินปลานะครับกินไก่ไก่ก็เน้นเป็นอกไก่อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นโดยสรุปวิธีการง่ายๆ สรุปเลยนะครับการลดน้ำหนักวิธีการผมว่าทุกคนรู้ ลดน้ำหนักไม่ใช่พูดผิดลดอาหารเย็นใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องลดครับการลดอาหารเป็นการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีนะครับผมทำมาแล้ว ผิดอย่างมหันต์เลยนะครับการลดอาหารผมแทบไม่มีแรงแบบป่วยโอ้โหแบบมันเป็นการผิดที่แล้วมันจะ yoyo effect มาก วิธีการนะครับให้คุณกินให้ครบ3มื้อ ถ้าวิธีการผมคือตื่นเช้ามากินน้ำก่อนเลย2แก้ว กินน้ำ2แก้วคุณจะตื่นกี่โมงผมไม่รู้คือเวลาตื่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับกินน้ำ2แก้ว และก็กินข้าวมื้อเช้านะครับหลังจากนั้นครึ่งชั่วโมง โดยที่การกินข้าวของคุณเนี่ยคาร์โบไฮเดรตต่อคุณต่อวันนะ เท่ากับข้าว1จานครึ่งแต่คุณซอยให้เป็น3มื้อเรียกง่ายๆตักข้าว3ทัพพีใส่จานเดียวแล้วคุณรู้แค่ว่าวันนี้คุณกินข้าวเท่านี้3ทัพพี แล้วคุณก็ซอยมันออกไปเป็น3มื้อ แล้วก็กินผักผลไม้อันนี้กินได้เต็มที่นะครับแล้วก็กินเนื้อสัตว์อย่างที่ผมบอกอย่ากินพวกไขมันเยอะนะครับกินพวกอกไก่อะไรพวกนี้ อกไก่กินแบบตามหาน้ำตามในเน็ตนะครับพวกอาหารคลีนอะไรก็ได้นะหรือคุณจะนับ แคลอรี่ก็ได้แต่ผมเป็นคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสถึงการนับแคลอรี่ไง ผมแบบคือไม่ได้เคร่งขนาดนั้นผมรู้สึกว่าการนับแคลอรี่มันบีบคั้นตัวเองมากเกินไป นะครับสุดท้ายแล้วผมก็ลดลงมาได้เรื่อยๆจนมามีวันนี้ นะครับนั่นคือวิธีการต่างๆผมไม่ได้บอกไปแล้วนะคือวิธีการผมเชื่อว่าทุกคนรู้แล้วก็ออกกำลังกายนะครับวันหนึ่งอย่างน้อย1ชั่วโมงนะครับคลิปออกกำลังกายเดี๋ยวนี้มัน YouTube เยอะแยะครับผมคงไม่ต้องมาบอกแล้วว่าผมออกอะไรบ้างผมก็เตะบอลอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยวิ่งทุกวันนะครับวิ่งตอนเย็นต่างๆนานาสำคัญที่สุดคือคุณต้องมีระเบียบวินัยอย่างชัดเจน และเป้าหมายของคุณต้องชัดพอทีนี้มาพูดถึงเป้าหมายมันโยงเข้ามาถึงวิธีคิด นะครับผมเคยบอกแล้วว่าผมอยากลดน้ำหนักเพราะว่าผมอยากเตะบอลใช่ไหมมันเหมือนกับลดเพื่อร่างกาย แต่ผมก็ทำไม่ได้ สุดท้ายวิธีคิดผมบอกเลยนะครับถ้าคุณอยากผอม อยากดูดีคุณต้องกล้าพูดกับตัวเองได้ว่าถ้าเป็นผู้ชายนะครับกูอยากลดน้ำหนักเพราะกูอยากหล่อ อยากลดน้ำหนักเพราะอยากแต่งตัวได้อยากลดน้ำหนักเพราะอยากเท่อยากดูดีถ้าคุณคิดแบบนี้ผมมั่นใจเลยยังไงคุณก็ลดได้ถ้าผู้หญิงต้องบอกเลยครับลดน้ำหนักเพราะอยากสวยลดน้ำหนักเพราะอยากดูดีอยากแต่งตัวได้แล้วคุณจะทำได้ ผมใช้วิธีการนี้แรงบันดาลใจของผมเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับผู้หญิงที่ผมชอบ แรงบันดาลใจคุณอาจจะเป็นการใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมที่ตัวมันเล็กมากๆแต่คุณยังใส่ไม่ได้ แล้วคุณก็อยากจะใส่มัน นั่นคือแรงบันดาลใจของผมแรงบันดาลใจคือผมรู้สึกชอบผู้หญิงคนนี้แล้วผมบอกกับตัวเองเสมอว่า ถ้าเกิดจะชอบใครหรืออะไรเราต้องพร้อมก่อนเสมอเราต้องพร้อมถึงที่สุดพร้อมทางด้านร่างกายพร้อมทางด้านทุกสิ่งทุกอย่างที่จะดูแลเขาได้และสำคัญที่สุดผู้หญิงคนนั้นจะต้องไม่อายใครถ้ามีผมเป็นแฟนนี่คือสโลแกนผมมันไม่ได้ดูหล่อนะแต่มันคือตัวผมจริงๆอะ ถ้าเกิดผมยังไม่ดีพอผมก็จะไม่จีบใครเหมือนกัน นะครับและคุณไม่ต้องสนใจคำพูดคนรอบข้างผมเคยมีนะครับ คนมาพูดดูถูกว่าลดน้ำหนักเพราะผู้หญิงเสี่ยวว่ะ ลดน้ำหนักเพราะอย่างนู้นอย่างนี้อยากหล่อทุยหน้าอย่างมึงเนี่ยจะหล่อ ก็ยังไม่เคยลองยังไม่รู้ว่าหล่อหรือเปล่า ถูกไหมครับ ไม่ต้องไปสนใจแรงบันดาลใจต่อให้มันไร้สาระแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ทำมันเถอะครับใช้มันเถอะครับใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจและคุณจะทำได้ สำคัญที่สุดของผมการลดน้ำหนักนะครับคือวิธีคิดไม่ใช่วิธีการ แต่วิธีการ กับวิธีคิดไม่สำคัญเท่าวิธีทำ วิธีทำไม่สำคัญเท่าคุณลงมือทำถ้าคุณลงมือทำ ยังไงยังไงคุณก็ทำได้ คุณอย่าลืมนะครับ1ปีมี365วัน ทุกๆเวลาทุกๆวินาทีมันเดินไปข้างหน้าเสมอ มีเงินพันล้านก็ซื้ออดีตกลับมาไม่ได้ถูกต้องไหมครับถ้าวันนี้คุณคิดแต่คุณไม่ได้ทำเวลามันก็ไม่ได้หยุดรอคุณนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณคิดปุ๊บคุณทำทันที ผลออกมาเป็นยังไงไม่รู้อย่างวันนี้ผมทำได้ผมจากน้ำหนัก117ใช่ไหมครับตอนนี้ผมชั่งล่าสุดเมื่อเช้าคือ63จากตอนรีวิวล่าสุดคือ60ใช่ไหมแต่ตอนนี้คือแบบป่วยๆมากๆตอนนี้คือประมาณ63ใช่ไหมครับรอบเอวของผมอยู่ที่32นะครับกางเกงใส่อยู่ประมาณ32หุ่นก็คือแบบนี้นี่คือตัวผมจริงๆผมไม่ได้เฟคนะครับคือตัวผมร่างกายผมจริงๆแบบนี้นะครับนี่ขยับให้ดูได้แขนเขิน ต่างๆนะครับผมคือตัวผมแบบนี้จริงๆหน้าตาก็ได้รู้แล้วว่าลดมาก็ไม่ได้หล่อกว่าเดิมเลย นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็ภูมิใจในตัวเองนะหน้าตาแบบนี้พ่อแม่ผมให้มา ผมก็ภูมิใจสุดๆแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกครับทุกๆก้าวเดินของผมนะครับ ไม่มีอะไรง่าย คุณอาจจะฟังสิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่เริ่มเนี่ย เหมือนกับผู้ชายคนนี้มันคงไม่มีอะไรมาแบบถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหาชีวิตล่ะ ก็แค่ทำไปเรื่อยๆถูกไหมล่ะแล้วถ้าเกิดคนมีปัญหาชีวิตล่ะผมจะบอกว่านะครับผมเป็นคนที่เจอปัญหาชีวิตมาทุกๆรูปแบบ มีท้อมีผิดหวังสูญเสียคนที่ผมรักมากที่สุดในชีวิตคือแม่ เสียแบบไม่ได้กลับมาเลยนะ ซึ่งผมยืนพูดอย่างเนี้ยผมยังเชื่อ นะครับว่าแม่ผมก็ยืนฟังผมอยู่ข้างๆชีวิตผมไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ได้ perfect มีการผิดหวัง โดนคนดูถูก โดนคนเหยียดหยามครับ แพ้จนไม่รู้จะแพ้ยังไง เรียนก็ไม่เก่ง โดนคนอื่นถามว่าเรียนก็โง่หน้าตาก็ไม่ดี ความสามารถก็ไม่มี แต่สุดท้ายแล้วคุณจะทำยังไงล่ะถ้าเกิดคุณเจอเรื่องราวเนี้ย สำคัญที่สุดคุณต้องให้กำลังใจตัวเอง และผมเลือกที่จะทำอย่างนั้นคือผมให้กำลังใจตัวเอง ผมเสียเวลากับเรื่องไร้สาระมาเยอะมากนะครับถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครๆก็รู้ขนาดทุกวันนี้มันยังมีเรื่องไร้สาระเข้ามาในชีวิตผมเข้ามามากมายที่ทำให้ผมคิดแต่ผมก็ไม่กลัว เพราะผมรู้ว่าทุกๆทางตันมันมีทางออกให้กับผมเสมอและผมรอเพียงจังหวะและโอกาสเท่านั้น ที่จะเข้ามาชีวิตมาในชีวิตจังหวะบางทีอาจจะยังไม่มาแต่โอกาสมันมาแล้วอย่างเช่น ผมอาจจะวันดีคืนดีผมอาจจะได้ไป ถ่ายสกู๊ปลดน้ำหนักแต่ช่วงเวลานั้นผมทำไม่ได้เท่ากับว่าโอกาสผมมีแต่จังหวะผมไม่ได้ถูกต้องไหมครับหรือบางทีผมโคตรจะว่างเลยแต่งานผมไม่มีเลย นั่นแสดงว่าจังหวะคุณมีแต่โอกาสคุณไม่มา สิ่งที่คุณทำได้คือคุณพัฒนาตัวเองเพื่อรอวันที่จังหวะและโอกาสมันมาถึง วันนั้นคุณจะมีความสุขที่สุด ก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับที่ท้อที่ผิดหวัง หรือว่าพยายามจะสู้กับชีวิตตัวเอง ไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งทุกวันนี้ผมยิ้มได้ผมแข็งแรงขึ้น ต้องขอบคุณพ่อแม่ พ่อที่เป็นเหมือนฮีโร่ในใจนะครับ ขอบคุณพี่ชายที่เป็นแรงบันดาลใจที่ดี ขอบคุณแม่ที่เวลาท้อเสมอเวลาท้อหรือว่าเวลาผิดหวัง แม่จะแวบเข้ามาในหัวเสมอและได้คุยหน้ารูปแม่แล้วรู้สึกประทับใจรู้สึกมีความสุข ขอบคุณลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับเด็กนักเรียนที่บ้านผม ที่เวลาน้องๆยิ้ม พี่เนมีความสุข พี่เนสัมผัสได้และพี่เนมีความสุขทุกครั้งที่ได้สอนพวกหนูนะ ขอบคุณนักเรียนจอมแสบที่วิทยาลัยนะครับเทคโนโลยีหมู่บ้านครู มันจะเป็นห้องทุกห้องนะที่ผมได้สอนขอบคุณความจริงใจ จากเด็กๆทุกคนนะครับ เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าเราใช้ความจริงใจกันมากน้อยขนาดไหน สุดท้ายที่สุดนะครับผมขอบคุณคนคนนี้ ขอบคุณคนที่ชื่อธนสิทธิ์เกษมรัตน์ นั่นคือตัวผมเอง ที่ยอมรับความพ่ายแพ้ยอมรับความผิดหวังแต่ไม่ย่อท้อและกลับมาลุกขึ้นสู้ใหม่ ในทุกๆครั้ง ทุกวันนี้ชีวิตผมอาจจะไม่ได้ perfect ในเหมือนกับหลายๆคนแต่ผมมั่นใจว่าชีวิตผมมีความสุข ผมมีความสุขที่เห็นที่คนที่ผมรักมีความสุขผมมีความสุขที่ผมได้ทำงานกับเด็กๆผมหาเงินเองได้ผมมีความสุขที่ผมได้ร่างกายแบบนี้ผมมีความสุขที่ผมได้ชีวิตผมอาจจะไม่ได้มีรถหรูๆขับผมอาจจะไม่ได้มีบ้านหลังเป็น10 ล้านแต่สักวันหนึ่งถ้าผมอยากจะได้ ผมก็จะทำมันให้ได้และผมมั่นใจว่าผมทำได้ ถึงผมจะไม่มีแฟนนะตอนนี้ผมก็ไม่เครียดไม่ผิดหวังไม่เสียใจ เพราะผมรัก ตัวเองมากที่สุดตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยเตือนสติผมเวลาที่ผมแย่ คอยให้กำลังใจ นะครับอยากจะบอกว่ารักเพื่อนๆมากเพลงทุกเพลงที่ผมแต่งให้เพื่อนแต่งจากความจริงใจจริงๆสุดท้ายนี้นะครับ ผมมีเพลงเพลงหนึ่ง จะมอบให้กับทุกๆคนนะครับ บุคคลคนนี้ที่เขาร้องเพลงนี้ไว้เนี่ยเป็นมีส่วนอย่างมาก ในการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ เปลี่ยนแปลงความคิด คนนั้นคือนิกวูจิชิกผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกไหมนะถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับที่เขาแขนขาขาด ผมได้ฟังเรื่องราวของเขาแล้วมันมีเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า Something More มันเป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆคุณนิกวูจิชิกเขาเป็นคนร้องไว้ เขาเหมือนกับบอกว่าชีวิตเรามันมีอะไรมากกว่านั้นนะ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีแขนไม่มีขาเขาคิดจะฆ่าตัวตายแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำ คุณลองไปหา คลิปของเขาดูนะครับแนะนำนะผู้ชายคนนี้ที่สุดแล้วในชีวิตคนนี้คือไอดอลของผมแบบถ้าเจอหน้านี่อยากจะกระโดดกอดสัก3 ฟอดแหมสุดยอดจริงๆนะครับ ผมเลยหยิบเพลง Something More ของเขาเนี่ย มาแปลไม่ใช่แปลสิคือมันมีซับไตเติลผมไม่ได้เก่งนะมีซับไตเติลมาผมเอามาเรียบเรียงใหม่แต่พอเรียบเรียงปุ๊บมันดันไม่ตรงจังหวะกับเนื้อหา ผมเลยแบบไม่เป็นไรงั้นขอยืมทำนองนะครับแล้วก็เนื้อหาบางส่วนของเพลง Something More เนี่ย มา adapt ใช้แล้วก็เขียนใหม่ให้กำลังใจคนอื่นเป็นเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษปิดท้ายเล็กๆนะครับก็ยังไงก็ลองฟังเพลงนี้ดูนะ ขอหยิบตัวช่วยแป๊บหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็นกีตาร์ที่ผมใช้อัด ทุกๆคลิปนะหรือว่าการแต่งเพลงทุกครั้งหรือเงี้ยเขียนเพลงผมก็ไม่ได้แต่งเพลงเก่งอะไรหรอก ผมก็แบบมั่วๆไปเรื่อยทฤษฎีก็แบบมั่วไปเรื่อยอะแต่ผมมีความสุขที่ผมได้ทำไง นะครับก็ลองฟังเพลงนี้ดูมันอาจจะไม่เพราะไม่ซึ้ง แต่หวังว่าคุณจะได้อะไร จากเพลงเพลงนี้ นะครับ ลองดู